สำหรับคนที่สนใจไปเรียนป.โท แพทย์แผนจีนในประเทศจีน ต้องมี HSK 5 นะคะ ส่วนใหญ่แล้ว มหาวิทยาลัยแรกที่วันนี้จะแนะนำนะคะ คือ Beijing University of Chinese Medicine ค่ะ ทุนที่สามารถสมัครได้นะคะ คือทุนรัฐบาลจีนค่ะ นักเรียนต้องมีอายุไม่เกิน 40 ปีค่ะ ทุนที่ได้นะคะก็คือทุนจำนวนเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีค่าครองชีพให้เป็นรายเดือนนะคะ เดือนละ 3,000 หยวนค่ะ ปิดรับสมัครทุกๆวันที่ 30 เมษายนของทุกๆปีนะคะ อีกทุนหนึ่งที่สามารถสมัครได้นะคะ ก็คือทุนนักเรียนต่างชาติเมืองปักกิ่งนะคะ อันนี้ก็คือจะมีแบบรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 ค่ะ รางวัลที่ 1 ก็คือ 15,000 หยวน รางวัลที่ 2 ก็คือ 12,000 หยวน แล้วก็รางวัลที่ 3 ก็คือ 8,000 หยวนค่ะ มหาลัยที่ 2 นะคะ คือ Shanghai University of Traditional Chinese Medicine ค่ะ ทุนที่สามารถสมัครได้นะคะ คือทุนรัฐบาลจีน ซึ่งก็จะเป็นค่าเทอม ค่าหอพัก ค่าเงินเดือนนะคะ แล้วก็จะมีทุนบางส่วนด้วย ปิดรับสมัครถึงเดือนพฤษภาคมของทุกๆปีค่ะ ทุนประเภทที่ 2 ของมหาลัยนี้นะคะ ก็คือทุนเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีทุนประเภท A แล้วก็ทุนประเภท B ค่ะ ประเภท A จะครอบคลุมมากกว่าประเภท B นะคะ ประเภท A จะมีค่าเล่าเรียน ค่าที่พัก ค่าครองชีพ ส่วนประเภท B นะคะ ก็จะมีค่าเล่าเรียนและก็ค่าประกันสุขภาพค่ะ ปิดรับสมัครจนถึงเดือนมิถุนายนของทุกๆปีนะคะ มหาวิทยาลัยสุดท้ายของวันนี้นะคะ คือเจ้อเจียง Chinese Medical University นะคะ อันนี้ตั้งอยู่ในมณฑลเจ้อเจียงค่ะ นักเรียนต้องมีอายุไม่เกิน 35 ปีนะคะ ประเภททุนที่สามารถสมัครได้นะคะ นักเรียนจะได้ 30,000 หยวนนะคะ แล้วก็จะปิดรับในเดือนมิถุนายนของทุกๆปีค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย